นี่จ้าทุกคน ชุมพรประตูภาคใต้ไหว้เสด็จในกรมนะถึงสถานีรถไฟชุมพรแล้วจ้าเดี๋ยวเราจะเดินไป โรงแรม ชุมพรการ์เด้นเราไม่ตรงไปนี่นะฮะ เมื่อกี้เราแอบถาม เขาบอกให้เลี้ยวขวา ครั้งแรกนะฮะที่จะนะฮะ มาพักที่ชุมพรการ์เด้นนะฮะ สดๆกันเลยทุกคน ประมาณ700เมตร800เมตรประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆชมวิถี สี่ทุ่มแบบนี้นะฮะร้านรวงก็เริ่มจะเก็บกันบ้างแล้วประมาณนี้ฮะ ชุมพร กล้วยเล็บมือนาง หรือชื่อเล็บมือ นะครับ แล้วก็ มีอะไรต่อรังนกก็ดังกาแฟใช่ไหมกาแฟเขา ทะลุนะไม่ใช่อกทะลุแบบที่พัทลุงแต่ที่นี่จะมีเขาทะลุฮะกาแฟเขาดัง ทุกคน นี่ฮะเราจะเดินไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะเจอโรงแรม นี่เราก็ถามทางมาเรื่อยฮะมันจะแบบมันไม่กินแสงมากนะมันก็เลยดูมืดนะจริงๆมันก็สว่างนะทุกคน นะฮะ นี่ฮะทุกคนเราก็มาถึงดึกไง แต่ก็ถนนก็เงียบนะ ปลอดภัยว่านั่นไงป้ายชุมพร การ์เด้นทุกคนใกล้รถไฟฟ้ามากเลย ประมาณ เดินสักสนามฟุตบอลน่ะเนาะถึง เนี่ยฮะชุมพรการ์เด้นถึงแล้วทุกคน นะฮะ มาเที่ยวชุมพร มารถไฟพักก็สะดวกมาเครื่องบินก็มาในกลางเมืองก็จะเจอ ชุมพรการ์เด้นอยู่ถนนท่าตะเภาทุกคนตรงนี้จะเป็นแหล่งรวมเลยนะเนี่ยคลินิกโรงเรียนกวดวิชาร้านอาหาร นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะตอนเช้า ว่าบรรยากาศชุมพรเป็นยังไง วันนี้ เดี๋ยวเราไปชมห้องกันสดๆเลยนะ ว่าห้องเราจะเป็นยังไงเนี่ยป้ายเขียวๆไฟเขียวๆมันจะสะท้อนหน่อยนะทุกคน เห็นไหม การเดินทางทำให้เราได้มาเจออะไรดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเจอ นะฮะ ว้ายทุกคนดูสิ โออา นะฮะเลิศน่ะ ดูโรงแรมสิยังกับ เมืองนอกเลยทุกคน นี่ฮะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราเดินก็ไปถึงห้องเลยไหมเช็คอินก่อนทุกคนเขาต้องการบัตรประชาชนใช่ไหม อย่าให้เหมือนกับที่โคปากช่องนะ บัตรประชาชนหายแล้วแบบ ถ่ายสำเนาเอาไว้แล้วก็ไม่ยอมให้เราเช็คอิน ทำกันกับ ไม่ต้อนรับคนที่ทำบัตรประชาชนหาย เกินไปใช่ไหมรู้แหละว่าอาจจะต้องเข้มงวดแต่โรงแรมส่วนใหญ่เขาจะ ต้อนรับไง มีมิตรจิตมิตรใจ นี่ฮะทุกคนเราถึงแล้ว เนี่ยค่ะบรรยากาศมาดึกนะฮะ ได้เลยจ้ะเนี่ยฮะ ตอนเช้า ทุกคนดูสิบรรยากาศเลิศมากอ๋อ มีตรงนี้นะแสดงถึงความเป็นมงคลแม่ๆนอนเลยทุกคน เดี๋ยวเราไม่ต้องขึ้นลิฟต์เนาะชั้น2เราเดินขึ้นเลยทุกคน นี่ค่ะ น่ารักมากบรรยากาศดีมากนะฮะจริงๆเขานอนกันหมดแล้วล่ะ เรามาดึกไงรถไฟเลทนะฮะ เนี่ยฮะ บรรยากาศน่ารักมาก นะฮะ หรูหราหมาเห่าเดี๋ยวเราห้องไหนนะ219ทุกคน นะฮะ217นี่ห้องของเราทุกคน ให้ดูคร่าวๆก่อนนะ นี่ฮะ แล้วก็เสียบ นี่เป็นคีย์การ์ดทุกคนว้าวห้องเลิศนะฮะเห็นกับตาสดๆนะฮะทุกคนว้าว นะครับ ประมาณถึง สี่ทุ่มครึ่ง พอดีเลยทุกคนดูห้องน่ารักมาก เลิศมากทุกคนมีมินิบาร์ตู้เย็นพร้อมม่านนะฮะบรรยากาศข้างนอกเดี๋ยวเราค่อย ดูพรุ่งนี้กันอ่ะเปิด แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนฮะ ทุกคน นะฮะนี่มินิบาร์เปิดทีวีนะเดี๋ยว ดูเตียงซะก่อนทุกคน เราได้เตียงคู่ฮะ นะครับ นี่ฮะทุกคน นะฮะ โอเค เราโพสต์คร่าวๆก่อนนะครับ